สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูความสวยงามของดอกไม้ค่ะ อันนี้ที่เห็นนะคะ ดอกสีแดงที่เห็นเนี่ยก็คือยี่เข่งค่ะ แต่ที่เห็นหน้าบ้านตรงนู้นนะคะ เป็นยี่เข่งเหมือนกัน แต่เขาจะเป็นคนละสีค่ะ ยี่เข่งจะออกดอกในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ เวลาได้ฝนเขาก็จะออกดอกทุกปีเลยค่ะ แต่ว่าเวลาออกดอกเนี่ยออกนานด้วยนะ ประมาณสองเดือนเลยค่ะ ต้นนี้ที่เห็นนะคะก็จะเป็นยี่เข่งสีแดงใบก็เป็นสีเขียวปกตินะคะ แต่ขอบอกว่าแดงสวยมากๆเลยค่ะ ลักษณะช่อนะคะก็เป็นช่อดอกเล็กๆติดๆกันค่ะ แล้วก็เวลาเขาออกเนี่ยค่ะ ออกดอกใหม่ๆนะคะ มันจะเหมือนว่าเป็นสีชมพูเหมือนกันนะ ชมพูขาวๆแซมนิดนึงค่ะ ตอนออกใหม่ๆนะคะ ก็สวยไปอีกแบบค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูต้นสีแดงในบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสีชมพูที่อยู่หน้าบ้านกันค่ะ และนี่นะคะก็คือยี่เข่งสีชมพูค่ะ สำหรับสีชมพูเนี่ยก็คือจะออกดอกก่อนสีแดงด้วยนะคะ กับปีนึงก็คือเหมือนว่าเขาเจอฝนแรกเขาก็ออกเลยค่ะ สีชมพูนะคะ เวลาออกดอกเนี่ยกินเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยค่ะ ก็คือจะทยอยบานเต็มต้นแบบนี้แหละค่ะ ถึงเขาจะออกดอกแค่ปีละครั้งนะคะ แต่ว่าเวลาออกทีเนี่ยขอบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ออกได้นานด้วยก็คุ้มค่ากับการปลูกนะคะ เป็นลักษณะไม้พุ่มค่ะสูงก็ประมาณสัก สองเมตรกว่าๆนะคะ ไม่เกิน สาม เมตรค่ะ ใบไม่รกนะคะ เวลาออกดอกเนี่ยก็คือออกทุกกิ่งก้านเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกนะคะ สวัสดีค่ะ